Richman Shop ROV ลดหนักทุกราคาถูกสุดในตลาด เติม ROV ในเว็บรับ Richman Coin มาใช้แทนส่วนลดสูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมได้ที่เว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกไวผ่อนสบาย มีเงินคืนต้อง Richman Shop เท่านั้น Lucky Coin ซีซั่นสอง Comeback แจก Poco เอ็กซ์ หก Pro และของ limited มากมายรายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปสักแป๊บ วันนี้พี่มีเพจขายไอดีเกม ROV มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มีไอดีให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอดี หน้าเพจนี้เลย เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุกไอดีมีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจได้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับผม
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GOD USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวกิจกรรมใหม่กันนั่นเองนะครับผมนะเป็นกิจกรรมซื้อเยอะลดยับนั่นเองนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมยังไงก็ช่วยฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกับผมคนนี้ด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนาะก็มีสอนรับ skin Legend ฟรีถาวรนะครับรวมถึงกิจกรรมนะครับแจกโค้ด skin ฟรีสูงสุดระดับ Ultimate นะครับก็สามารถไปดู สอง คลิปนี้ได้เลยนั่นเองนะครับโอเคครับผมนะตอนนี้เนาะกิจกรรมก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมนะก็มาพร้อมกับ skin ใหม่ด้วยนั่นเองนะครับนี่เลยนะครับซื้อเยอะลดยับรับกลางปีนั่นเองนะครับผมนะก็จะสังเกตว่าเป็นรูปธงชาตินะครับผมนะก็เชียร์ไทย R เอ พี แอล สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับผมนะตอนนี้ก็แข่งกันอยู่นั่นเองนะครับเป็นระดับนานาชาตินั่นเองนะครับก็จะเต็ม skin นะครับผมนะกว่า หนึ่งร้อย skin นะครับลดสูงสุดเนี่ย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับก็ระยะเวลาเนี่ยตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มิถุนายนจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนั่นเองนะครับผมนะโอเคกิจกรรมนี้บางคนอาจจะเล่นเป็นแล้วนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดบางคนที่ยังเล่นไม่เป็นก็สามารถมาดูคลิปนี้ได้นั่นเองนะครับผมนะก็รางวัลเนี่ยเราก็จะต้องเออมันเป็นกิจกรรมที่เราจะต้องซื้อนะแต่สามารถซื้อ skin เนี่ยในราคาที่ถูกลงได้นะครับผมนะก็คือบางทีอาจจะแบบงบ หนึ่งพัน อาจจะได้สี่ skin แบบ skin Ultimate ดีๆเลยก็ไปหลายบาทแล้วนั่นเองนะครับตัวนี้ก็ได้แถมมาถึง สี่ สาม skin อะประมาณนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็นี่นะครับผู้เล่นของรางวัลทั่วไปนะครับผมนะถ้าเกิดสมมติเรามี skin แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นลูกแก้วแทนนั่นเองนะครับถ้าเกิดเออรหัสใครที่ขึ้นแต่ลูกแก้วก็แสดงว่าในกิจกรรมนั้นเรามี skin ครบหมดแล้วนะครับผมประมาณนี้นั่นเองนะครับผู้เล่นสามารถรับของรางวัลได้ทั้งหมด สี่ ชิ้นนะครับสามารถ refresh ฟรี refresh ฟรีได้แค่ สอง ครั้งเท่านั้นที่เหลือจะเสียคูปองแต่ก็เสียไม่เยอะเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมแล้วก็ของรางวัลเนี่ยจะถูกส่งไปที่กล่องจดหมายนั่นเองนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับผมนะเพื่อนๆก็จะสังเกตมาตรงที่นี่เลยนะครับผมนะก็คือเป็นส่วนลดพิเศษนะครับผมนะสำหรับการซื้อของรางวัลสองชิ้นแรกนะครับผมนะก็ซื้อ สอง ชิ้นเนี่ยจะได้ลดเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ สาม ชิ้นลดเพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่ ชิ้นเนี่ยลดเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็การ refresh เนี่ยเขาก็จะบอกไว้หมดเนาะสองครั้งแรกฟรี สาม ครั้งถึง สี่สิบ ครั้งเนี่ยสามคูปองนะครับผมแล้วเกิดว่า refresh เป็นร้อยครั้งเนี่ยก็เสียแค่สูงสุดครั้งละสิบคูปองนั่นเองครับแต่ตัวนี้ผมก็คิดว่าก็อย่า refresh ให้มันเยอะเกินไปบางทีเสียคูปองไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับกว่าจะซื้อ skin นั่นเองนะครับแล้วก็ ของรางวัลเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม กลุ่มนะครับ กลุ่มที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเอ่อมี หนึ่ง ช่องนะครับ เป็น skin Ultimate อย่างเดียวเลยนั่นเองนะครับ กลุ่มที่สองเนี่ยก็จะมีแตกต่างกันไปนะครับผมนะก็คือจะเป็น skin Ultimate ในราคา เก้าร้อย คูปองนะครับ แล้วก็ Legend Warrior Pass skin ระดับใหม่นะครับผม skin Limited สีส้มอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับ กลุ่ม สาม ก็จะเป็น skin แบบ Epic Heroic แล้วก็ฮีโร่นั่นเองนะครับผมนะซึ่งตรงนี้นะครับในแต่ละกลุ่มเนี่ยเขาก็จะมีอัตรา rate การ drop ด้วยนั่นเองนะครับผมนะกลุ่มหนึ่งนะครับผมนะก็จะอยู่ตรงนี้เนาะส่วนลดเนี่ยก็จะส่วนลดสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนั่นเองนะครับผมนะกลุ่มสองส่วนลดสูงสุดอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์กลุ่มสามนะครับผมนะเอ้ยกลุ่มสองส่วนลดสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์กลุ่มสามส่วนลดสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะตรงนี้ก็ลองดูเป็นกลุ่มๆแล้วกันนะครับผมนะถ้าเกิดสมมติว่าเราหมุนมาปุ๊บ refresh มาปุ๊บเราได้กลุ่มหนึ่ง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์กลุ่มสอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์กลุ่มสาม แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ทุกคนไม่ต้องคิดอะไรแล้วนะครับคุ้มที่สุดแล้วนะครับที่จะสามารถเล่นได้ในกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับผมนะกลุ่มก็จะมีตามนี้นะครับเพื่อนๆก็จะสังเกตเห็นปะเนี่ยกลุ่มแรกนะครับที่ผมจิ้มอยู่เนี่ยก็คือเป็น skin ของเอ่อเอ่อเตียวเซียนเนี่ยตัวนี้จะเป็น Ultimate หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะก็ลดสูงสุดอย่างที่เมื่อกี้ผมบอกอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็หนึ่ง สอง สาม นี้ครับไล่ลงมานะครับ Warrior Pass ของโอเมนแล้วก็มูลาดนะครับผมแล้วก็โอเมนอีกหนึ่ง skin อันนี้จะเป็นกลุ่มสองก็จะมีลดสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็กลุ่มสุดท้ายนะครับกลุ่มข้างล่างสุดนะครับจะเป็นกลุ่มแบบ Heroic นะครับผมนะแล้วก็ Epic แล้วก็ฮีโร่จะอยู่ลดสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับแล้วก็กิจกรรมครั้งนี้ก็จะมาพร้อมกับ skin ใหม่ของเออร์ลด้วยนั่นเองนะครับผมก็จะพยายามซื้อแล้วก็ให้ได้ skin ของเออร์ลด้วยนั่นเองนะครับก็ refresh ไปครับผม refresh ไปเรื่อยนะครับผมอ้าวเทอร์เบอร์มีปัญหาเฉยโอเค refresh ได้แล้ว โอเคทุกคนนี่เออร์ลนะครับอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับตัวนี้ผมคิดว่าอาจจะมีโอกาสที่ลดได้เยอะกว่านี้นะครับผมนะก็ยังไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับก็ลองดูเอา skin ที่โดนใจแล้วก็เปอร์เซ็นต์ที่โดนใจนั่นเองนะครับโอเคก็อันนี้ถือว่าดีนะเนี่ยทุกคนไอริอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็แทบจะสูงสุดแล้วนะครับแล้วก็อาจจะพ่วงแบบเออนี้ได้นะครับนี่คือสูงสุดของกลุ่มสองเนาะก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็กลุ่มข้างล่างเนี่ยเราก็สามารถซื้อได้นะครับตอนนี้หกร้อยสามสิบเอ็ดเนาะเราเพิ่มไปอีกหนึ่งนะครับผมนะเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับถ้าเกิดเราเพิ่มไปอีกหนึ่งนะครับเจ็ดร้อยเก้าสิบ เก้าสิบสองตัวนี้ก็คือแบบได้สี่ skin นี้ในราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบสองคูปองก็คิดว่าคุ้มมากๆแล้วนะครับ Ultimate ตัวเดียวเนี่ยก็ พันสองร้อย แล้วนั่นเองนะครับผมนะแต่อันนี้ผมยังไม่เอาเนี่ยผมจะเอาแบบเออรอนั่นเองนะครับผมแล้วก็ดู skin ที่แบบค่อนข้างโอเคนะครับอันนี้ก็ยังไม่มีเท่าไหร่นะครับก็จัดไปครับผม refresh ไปเรื่อยทุกคนนะก็หาอันนี้มันโดนใจที่สุดอะแค่นั้นเลยนะครับเราชอบ skin ไหนแล้วเราก็ดูส่วนลดนะครับผมแค่นั้นเลยแต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ซีเรียสว่าแบบยังไงมันก็ลดมันก็ลดกว่าราคาเต็มอยู่แล้วเนาะเราก็สามารถซื้อได้เหมือนกันนะครับอย่างเช่นอันนี้ก็โอเคนะทุกคนนะมีเออร์ลนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็มีมูลาดนะครับผมนะที่ทุกคนตามนี้เลยนะครับแต่ผมจะลองหาเออร์ลแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมดูซิว่าจะเจอหรือเปล่านะครับผมก็ refresh ไปเรื่อยๆนะครับผมนะก็ถือว่าผม refresh ได้ดูแล้วกันนะครับว่ามันจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับผมนะนี่ประมาณนี้นะครับ refresh ไปครับผมยังไม่เจอเออร์ลเลยนะฮะ
ก็ลอง refresh ไปก่อนนะครับผมอ่าเออรอเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะแต่ว่า ultimate ตัวนี้ผมคิดว่ามันค่อนข้างน้อยนะครับใครที่จะเอา ultimate พ่วงไปด้วยตัวนี้ผมคิดว่ายังไม่ค่อยคุ้มนะครับอย่างน้อยเนี่ยเอาสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ผมคิดว่ากำลังดีนะก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดเอาสูงสุดก็คือห้าสิบห้าเนี่ยก็จะดีกว่านะครับผมโอเคอันนี้สี่สิบนะอันนี้ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่เพื่อนก็ดูแบบโดยรวมนะครับผมโอเคโหเออรอบมันหกสิบห้าเองว่ะหรือว่าเจ็ดสิบห้าของผมที่เมื่อกี้ผมจะได้เยอะสุดในสำหรับในรหัสนี้นะครับทุกคนดูดิ refresh ไปเรื่อยๆคูปองมันก็ไหลไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้นะครับก็อย่างที่ผมบอกเนาะก็พยายามอย่า refresh เยอะนะครับผมนะถ้าเกิดเจอที่มันแบบโอเคแล้วก็ซื้อไปก่อนก็ได้นั่นเองนะครับ
พยายามแบบเอาให้มันได้ส่วนลดสูงสุดสักอันนึงอ่ะแล้วก็จะซื้อเออร์ลนะครับโอเคผมจะสุ่มหมุนไปเรื่อยนะครับผมในงบแบบห้าร้อยพอนะครับให้มันเหลือห้าร้อยนะฮะถ้าเกิดมันมันมีดีกว่านี้ผมก็จะหยุดแล้วผมก็จะเล่นจะซื้อเลยนะครับ อ๋อ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะแล้วก็ด้วงนี้ก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับก็ลองดูได้นะครับผมนะนี่อันนี้ดวงเนี่ยอย่างเงี้ยทุกคนเห็นปะสองร้อยสิบคูปองแต่เราได้ skin มาด้วยนะครับผมนะก็ถือว่าดีมากๆเลยแต่ถ้าเกิดเราจะพ่วงไปด้วยก็ได้เหมือนกันนะครับอย่างเช่นเอามูลาด epic ไปหน่อยเพิ่มอีกนิดนึงนะครับผมก็ได้มาแล้วนั่นเองนะครับแต่ตัวนี้ผมยังไม่โดนใจขออนุญาตไปอีกหน่อยละกันนะครับ โอเคไปกันต่อครับผมพยายามหาอันที่ดีที่สุดนะผมคิดว่าเมื่อกี้ที่ผมพลาดก็คือเออร์ลเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะผมไม่เคยเจอแปดสิบเลยนะเนี่ยอันนี้เจ็ดสิบก็ถือว่าโอเคแล้วแต่ข้างบนนี้อุ้ยเอเลนดอร์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ผมมองว่าโอเคนะเนี่ยเราซื้อเซตเซตเนี่ยทุกคนดูดิเห็นปะหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดคูปองนะครับผมนะได้ skin legend มาหนึ่งแล้วก็ได้ skin ใหม่มาอีกหนึ่งนะครับในราคาที่ค่อนข้างโอเคอยู่พอสมควรนะไม่แย่นะสำหรับตัวนี้หรือว่าใครจะพ่วงไปด้วยก็ได้เหมือนกันนะครับหรือว่าพ่วงแบบอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ผมมองว่าตัวนี้ผมค่อนข้างคุ้มแล้วก็จัดไปแล้วผมแบบนี้นะครับผมไหนเนี่ยกิจกรรมมันก็ประมาณนี้ทุกคนนะมันก็เล่นประมาณนี้แหละเราก็หา skin ที่แบบเออเราชอบนะครับแล้วก็ส่วนลดที่มันแบบโอเคนะครับแบบอาจจะไม่ต้องสูงสุดก็ได้แต่แบบอยู่ใน rate ได้แบบเออเกือบดีมากอะไรประมาณนี้นะครับผมนะก็ตรงนี้ทุกคนก็สามารถไปลองเล่นกันได้นะครับผมนะก็ประมาณนี้เนาะกลุ่มหนึ่งขอย้ำอีกทีนึงส่วนลดสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับกลุ่มสองนะครับผมนะก็คือหนึ่ง สอง สามตรงนี้นะครับอยู่ที่สูงสุดนะครับก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็แถวล่างสุดสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับก็หา skin ที่โดนใจนะครับใครได้ skin อะไรไปในส่วนลดเท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมนะโอเคก็เดี๋ยวเรามารับ skin กันดีกว่านะครับผมนะนี่ของรางวัลก็จะถูกส่งเข้ามาแบบนี้นะก็กดรับทั้งหมดไปแล้วผมนี่ก็ได้ skin เอเลนดอร์ skin นี้มานะครับเมื่อกี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะหนึ่งร้อยกว่าคูปองนะก็ถือว่าโอเคนะครับผมนะก็ไม่แย่เท่าไหร่แล้วก็เออร์ล skin ใหม่นะครับผมนะก็เป็น skin ระดับ limited เขียวนะครับผมนะที่จริงคิดว่าน่าจะแบบ epic สักหน่อยนะกำลังดีนะครับมีเอฟเฟกต์โทนสีม่วงๆหน่อยก็เฟี้ยวนะเพราะแขนมันก็โทนม่วงอยู่แล้วอะก็ไม่เป็นไรผมนะก็ถือว่าได้มาลอง skin ใหม่ละกันนะครับผมนะโอเคก็เดี๋ยวเราไปรีวิว skin ใหม่กันท้ายคลิปนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับใครดูคลิปจนจบเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับGOD USOPPก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Careful! Trample! Careful! He's making me do it! Die! Trample! He's making me do it! Die!
Focus on yourself first.